ดิฉันเอ๋ค่ะ
ลูกปูนค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การประกวด Boston Thai Karaoke Contest นะคะ ประจำปี 2009 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้ว
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ท่านเข้าผู้ประกวดเนี่ยจะได้ร้องเพลงที่ 2 กัน
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้คนเริ่มหนาแน่นหนาแน่นขึ้นมาแล้วนะคะทยอยกันเข้ามาได้เลยนะคะ คนที่ยืนกระจุกกระจุกอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ แล้ววันนี้มีผู้เข้าประกวดกี่ท่านคะ
มี 12 ท่านเช่นเคยใช่แล้ว
12 ท่านนะคะดีๆนะคะ
ค่ะสำหรับการประกวดในรอบเพลงที่ 2 นี้นะคะ จะประกาศผลพร้อมกันในวันพฤหัสที่ 23 นะคะ ทางเว็บไซต์ bvariety.com ค่ะ และผู้เข้าประกวดนะคะ ที่เข้ารอบจะได้รับการติดต่อจากทีมงาน เพื่อรับฟังคอมเมนต์ แล้วก็เข้ารับการอบรมร้องเพลง โดยครูนันและครูทีนะคะ การอบรมจะแบ่งเป็น 2 วันค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 24 และวันเสาร์ที่ 25 นะคะ ที่สำนักงาน bevariety หมายเลข 4 Wadsworth Street Allston นะคะ ถ้าผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบท่านใดไม่ได้รับการติดต่อก็ช่วยติดต่อทีมงานกลับมาด้วยนะคะ
รักของเธอมีจริงหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าเธอมีจริงไหม รักของเราจะเป็นจริงใช่ไหม รักที่มีแต่ความจริงใจ ขอให้เธอตอบให้ฉันมั่นใจ ให้คำถามที่มีในหัวใจหมดไปเสียที ขอบคุณครับ
ในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ใจยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ทำใจอยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเขาเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริง แต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่ง สู่ความฝันที่มันแสนไกล โอ้กอดเธอคนที่เคยอยู่เคียงกาย บอกคำร่ำลากันทางใจ เธอคือรักเดียวที่ฉันมี
ถ้าร้องกันได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. I really love you, baby. Let me love you.
เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำตา ยิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลยท้อ จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่า แต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่ เปิดใจที่นะเธอ
เลวเพราะรักคนที่มีเจ้าของ หัวใจช้ำเลือดช้ำน้อง ตายแล้วยังต้องตกเหว ยอมรับความจริง ยอมแม้จะเป็นคนเลว ยอมแม้หัวใจแหลกเหลว ขอเพียงแต่ได้รักเธอ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากครับ รับหมดทุกหัวใจของทุกคน ถึงรักครั้งนี้จะถูกประนาม จากคนทั้งโลกก็ตาม แต่คงจะห้ามไม่ไหว
ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มี เธอยืนมองโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจอยากจะรับความเป็นไปไม่อยากจะมัวมาอะไรแต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากร้องอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
และทุกฉากทุกตอนนั้นคอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใครๆมีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้แค่มันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝัน
ความเป็นจริงคือเธอยังไม่เคยรู้จัก คือเธอยังไม่เคยรู้ใจ รู้ก็แค่หน้าตา ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจา เธอเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง อะไรที่มันจริงไม่จริง ได้ยินมาแค่ไหน อะไรที่เขาว่ากันไว้ อย่าปักใจง่ายได้ อะไรที่มันเป็นตัวฉันได้ยินมาแค่ไหน ฉันไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากจะเชื่อฉัน มาเลย จะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย ฉันท้าให้เธอมาพิสูจน์ มาเลย ขัดข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันท้าให้เธอมาพิสูจน์
เรี
อยมา บอกเธอได้เพียงว่าฉันจะทำ ฉันจะทำให้เธอเหมือนเคยไม่ให้น้อยลงไปเลย สุดหัวใจเหมือนเคยทุกที ถ้าเป็นเธอ ทุ่มเทเต็มที่ให้มันสะสมความดี สิ่งที่เธอนั้นมีให้กัน จากที่ผ่านมา ขอบคุณครับ เธอขอดึงเธอมากอดไว้ เพื่อพูดแทนข้างในหัวใจ ภาษากายมันบอกลาได้ตรงหัวใจ ดีกว่าพูดจา จะโกรธไหม เธอรบกวนอะไร อีกครั้ง ให้เหมือนวันที่เรารักกัน อยากจะจำภาพเธอเอาไว้ แต่จะโกรธไหม เธอขอดึงเธอมากอดไว้ เพื่อพูดแทนข้างใน หัวใจ ภาษากายมันบอกลาได้ตรงหัวใจ ดีกว่าพูดจา
ตอนนี้นะคะ โอกาสสุดท้ายแล้วสำหรับท่านใดที่อยากได้บัตรคอนเสิร์ต
ใครนะคะ
Body Slam นะคะ
บอดี้สแลม ใครที่ยังมีบัตรอยู่
มาหยอดได้ตรงนี้เลย
ใครที่ยังมีบัตรอยู่นะคะ
อ่ะ
รีบมาหยอดนะคะ โอกาสสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตอนนั้นอะ
10 9 8ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น หย่อนกันเลยนะคะ ตอนนี้นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคืนนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะบัตร Body Slam เนี่ยเราจะแจกกันทุกๆคืนที่มี
อันนี้ค่ะ
Karaoke นะคะ1ใบต่อ 1 คืนนะคะ
ไม่ได้เลยเมื่อกี้
ยังไงถ้าพลาดวันนี้ก็จะได้
รีบเขียนค่ะรีบเขียนค่ะ
ครั้งใหม่วันเสาร์แล้วก็วันพุธหน้าถัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายในการแข่งขันวันที่ 26 นะคะ ก็ยังจะมีบัตรของ Body Slam
ไปที่ไหนเรานะ
3 ใบด้วยกันนะคะ มีใครยังไม่ได้ส่งมาข้างหน้าช่วยมารีบหยอดเลยค่ะ รีบเขียนกันเลยนะคะรีบเขียนกันเลยแล้วก็มาหยอดกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับรางวัลกันแล้ว
อย่าส่งผิดใบนะส่งผิดใบโดนปรับด้วย
มีส่งผิดใบด้วยนะคะ จะจับรางวัลแล้วนะคะเราขอเชิญ
ไม่มีแล้วนะคะ
มีเพลงด้วย เราขอเชิญตัวแทนพี่จาก พี่สิงห์นะคะมาช่วยจับรางวัลให้เราด้วยโอ้โห
พริตตี้จากเบียร์สิงห์ค่ะ นี่
เสียงทำไมฝั่งนี้ดังอย่างนี้ทุกคนเลยนะ
จับเลยค่ะ มาทางนี้ค่ะเดี๋ยวมันหก
หลับตามองนะคะ
อย่าโกงนะคะอย่า
มีชื่อตัวเองอยู่นั้นด้วย
ขอเสียงตื่นเต้นนิดนึง
ได้มาแล้วค่ะอ่านเลยค่ะ
หมิงค่ะ
คุณหมิงนะคะ
เดี๋ยวอาจจะ มีหลายหมิงนะคะ
หมิงไหนคะ
ให้พูดเบอร์โทรศัพท์แล้วกันนะคะจะได้มีเบอร์เดียว
อ่ะแจกเบอร์คุณหมิงแล้วนะคะจดด้วย
เดี๋ยวนะคะ4ตัวหลังนะคะเบอร์โทรศัพท์4ตัวหลังนะคะ
0491ค่ะ
0491ค่ะคุณหมิง
เดินมาเลยค่ะ
เดี๋ยวอย่าสวมรอยอย่าสวมรอย0491คุณหมิงค่ะรับไปเลยนะคะคอนเสิร์ต Body Slam ใน
เดี๋ยวคุณหมิง
วอชิงตันดีซีนะคะ
เราจะนับถึง3
ขอถ่ายรูปก่อนนิดนึงนะคะ ไว้เป็นหลักฐานว่าได้บัตร Body Slam จริงๆนะคะ ยังไงนะคะท่านผู้ชมที่เสียใจไม่ได้บัตรในวันนี้นะคะ
ไม่เป็นไร
อย่าลืมเราขอโฆษณานิดนึงเราขอโฆษณานิดนึงว่าสามารถซื้อบัตรได้ที่
วันเสาร์ก็ยังมี
bodyslamdc.eventbrite.com นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า เอาอะไรคะ
เอาอะไร
เอาขออีกใบวันเสาร์หน้านะครับ
คะ
เสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ถ้ามางาน Karaoke นี้ ซื้อเบียร์สิงห์ขวดหนึ่งได้ตั๋วไป ซื้อ10ขวดก็ซื้ออีก10ขวดได้ครับ
คือ
แปลว่าไม่มีดวงจริงๆ
แนะนำ คือตอนกะว่าซื้อเบียร์10 ขวดหยอด